ถ้าเราไม่มีความนอบน้อม ไม่มีทางเกิดธรรมะได้เลย คนปฏิบัติไม่แข็ง คนปฏิบัติต้องอ่อน อ่อนไม่ถึงว่าอ่อนด้วยคุณธรรม ภายในนี่แก่งแข็งดังเพชรตีไม่เข้า แต่ข้างนอกนี่อ่อนกาบสง่าเรียบร้อย นั่นคือปฏิบัติเป็น เพราะฉะนั้นวันนี้ที่เรามาเนี่ยก็ทุกคนอ่อน แต่ทุกคนพระอาจารย์อยากจะตีข้างในให้แข็ง อยากจะตีให้แข็งหมายถึงว่าเวลาเรากระทบอารมณ์ ให้มันมีกำลังที่จะรับมือได้นะ ให้เรารักษารอยยิ้ม รักษาแววตาแห่งความสุขเนี่ยให้มันตลอด ให้มันตลอดไป นะ ไม่อยากให้เราตาเศร้า ไม่อยากให้ความรอยยิ้มของเรามันหายไป อยากให้เรารักษา ตรงนี้คือรักษาจิตไปในตัว โอเคนะ อันนี้คือสายเกิด
ค่ะ
แต่สายดับก็เหมือนกัน ถ้าเราตัดสายเกิดก็คือดับอวิชชาได้ เราก็สามารถเข้าใจเรื่องความดับ พระอาจารย์พูดถึงสายเกิดเนี่ยคือการเวียนว่ายตายเกิด
ภาวนาพุทโธพุทโธไม่ไม่ถึงนาทีห้านาทีก็ลืมไปแล้วค่ะอีกนานก็จะกลับมาได้มันเพราะจิตใจไม่สงบใช่ไหมคะ
อืม อืม อืม
มันเป็นสติ
พุทโธเวลาภาวนา
เจ้าค่ะ
ก็คือเราจะเอาจิตให้มาอยู่กับพุทโธเนาะ แล้วมันก็ลืม
อืม
มันไม่ลืมแปลว่าสติเราไม่ต่อเนื่อง ความต่อเนื่องมันไม่ไม่ปฏิปต่อ สมาธิถ้าเกิดเรามีความตั้งใจมีความพยายามมากเนี่ย ตั้งคาดหวังว่ามันจะสงบ มันจะไม่สงบ
อืม
อืม โยมแม่ต้องทำแบบสบายๆ
เจ้าค่ะ
ทำแบบพอดี ทำแบบพุทโธแบบสบาย เออ หลงไม่เป็นไร ลืมไม่เป็นไร แต่ให้ฝึกให้กลับมาเรารู้ให้เร็ว ว่ามันเป็นธรรมชาติถ้าสติไม่แข็งแรง มันอยู่ไม่ได้ถึงนาทีหรอก จะดูลมหายใจก็ดี จะพุทโธธัมโมสังโฆ พระอาจารย์สอนญาติโยมเนี่ย แม้กระทั่งบริกรรมโตโยต้าฮอนด้าเนี่ย ก็ไม่อยู่ เห็นไหม จะเอาอะไรมาผูกจิตมันก็ไม่อยู่
เจ้าค่ะ
เพราะสติเราเราไม่แข็งแรง ตอนนี้เทคนิคเนี่ย
ค่ะ
สำคัญอยู่ตรงที่ว่าถ้าการใช้ชีวิตของเราเนี่ย เหมือนโยมแม่มาวัดเนี่ย
ค่ะ
ให้โยมแม่ทำงานกวาดเช็ดถูที่พระอาจารย์เห็นนะ พระอาจารย์ก็แอบดูอยู่นะ
ค่ะ
ให้เราทำให้ได้ทำด้วยความรู้สึกตัวมีสติอยู่การทำ
ค่ะ
เมื่อเราทำอยู่เงี้ย มันมีความชำนาญ มันมีกำลังเนี่ย มันจะเป็นสมาธิโดยไม่ต้องหลับตา
อืม
อ่า คือ คือมันจะอยู่กับปัจจุบัน ตอนนี้พอเราจะ
เจ้าค่ะ
จะไปนั่งสมาธิเนี่ย โอ้ มันสงบ มันเหมือนจิตมันเชื่อเราอ่ะ เราจะหยุดความคิดก็ได้ จะให้มันคิดก็ได้ เหมือนพระอาจารย์พูด พระอาจารย์ต้องปรุงแต่ง ต้องเฟ้นธรรมะออกมาพูด ต้องคิด ใช่ไหม แต่ท่านอยู่ ถ้าจะไม่คิดก็ให้มัน ให้มันสงบ นั่นคือถ้า ถ้าสติเราฝึกดีแล้วเนี่ย เราก็จะอยู่แบบสงบได้ตลอด หลับตาก็ได้ ไม่หลับตาก็ได้
ค่ะ
ไม่ต้องท่องก็ได้ พระอาจารย์จะไม่ท่อง เพราะอาจารย์ฝึกดูลมหายใจ
ค่ะ
พระอาจารย์ฝึกลมมาตั้งแต่แต่ไรแล้ว ตั้งแต่ก่อนบวชแล้ว ชอบ ชอบนั่งแบบไปหามุมอ่ะ โยมแม่ มันอยู่กับลมแล้วมันสบายอ่ะ มัน มันไม่หิวอ่ะ ข้าวก็ไม่หิว
อืม
ไม่ต้องการอะไรเลย มันมีความสุข มันมีความอิ่ม มันสบายแบบ ยิ่งกว่าสบายนอนในห้องแอร์นะ มันมันเป็นความเบา พระพุทธเจ้าบอกว่าอานาปานสติเนี่ยคือการดูลมหายใจเข้าออกของโยมแม่ ที่โยมแม่พุทโธนี่โยมแม่ก็ ดูลมใช่ไหมแต่ว่าโยมแม่เอาเครื่องมาผูก
ค่ะ
อ่าเครื่องผูกไว้ให้มีคำพูดสอน ตอนนี้ถ้าเกิดเราเข้าใจแล้วเนี่ย เราดูแบบธรรมดาก็ได้ อืมดูเฉยๆดูเฉย
ค่ะ
จะทำอะไรให้เรารู้ลมก็ได้ สลับรู้ลมรู้กาย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่าไปคาดหวังว่ามันจะต้องดี
ค่ะ
หรือว่ามันจะต้องเป็นความสงบ
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่ตั้งด้วยความอยาก อย่าไปตั้งด้วยตัณหา อย่าไปเอาตัวตนเป็นที่ตั้ง